วันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะก็ออกมาเปิดเผยบอกว่ามั่นใจนะคะว่าการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ หนึ่ง เมษายนนี้จะทำให้เศรษฐกิจนั้นเป็นไปตามเป้าค่ะ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายืนยันนะคะว่า หนึ่ง เมษายนนี้ไทยจะเริ่มเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ สอง โดสโดยให้กักตัวที่โรงแรม เจ็ด วัน หากไม่พบอาการผิดปกติก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวทั่วไทยได้ทันทีนะคะ ส่วนนักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้รับวัคซีนก็ให้กักตัวที่โรงแรม สิบ วัน ซึ่งการผ่อนคลายมาตรการในลักษณะนี้เชื่อว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีความพร้อมให้กลับมาเที่ยวไทยมากขึ้น และจะมีส่วนกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตได้ตามเป้าที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ตามที่รัฐบาลได้วางไว้ เนื่องจากรายได้จากการท่องเที่ยวไทย สองในสาม มาจากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ พร้อมทั้งขอให้ประชาชนต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติให้ดีเหมือนเดิมส่วนมาตรการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวบอกว่าในการประชุมครม.วันอังคารที่ สิบหก มีนาคมนี้จะเสนอเข้าที่ประชุมอีกครั้ง โดยที่ต้องกลับมาทบทวน เนื่องจากเป็นการปรับงบประมาณจากการใช้งบประมาณของกระทรวงการคลัง มาเป็นการใช้งบประมาณของกระทรวงการท่องเที่ยว ทำให้ต้องมีการประสานงานกับธนาคารกรุงไทยในรายละเอียดนะคะ ขณะที่ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่าวันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคมนี้จะเข้าหารือกับสภาพัฒน์อีกครั้ง โดยเฉพาะในประเด็นการป้องกันการทุจริตที่เป็นเงื่อนไขสำคัญ จะทำให้เดินหน้าโครงการต่อได้ ส่วนกรณีที่สภาพัฒน์จะปรับลดเพดานราคาห้องพักจากสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท เหลือห้องละ สองพันเจ็ดร้อย บาท และยกเลิกการจ่าย e-voucher เก้าร้อย บาทนั้นต้องหารือกันอีกครั้ง